ลดราคาประชดธนาคารไปเลยนะครับ ไม่ขาดทุนขายทุกราคามาคันแรกก่อนดีกว่าครับ กับยาริสเอทีฟนะครับ ปี สองพันสิบแปดน็อตไม่มีขยับเลย เดิมขายอยู่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน ลดประชดแบงค์ไปเลย เอาไป สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ต่อเลยคันที่สองยาริสตัว G ตัวท็อป เดิมไม่พอขายถูกอีก ถูกและดีมีที่โตรถดีการันตีนะครับ คันนี้ สองเก้าเก้า ไม่ขายแล้ว คันนี้เอาไป สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทไป คันนี้ปี สิบห้า ตัว E นะครับ ฝาเดิมฝาแท้นะครับ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน ปี สิบห้า ลดประชดแบงค์เลย มาซิตี้ เอส วี ตัวท็อป เดิมกิฟเดิมขายถูกมากแล้ว สองเก้าเก้า เอาไปเลย สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน มาเครื่องใหม่ Skyactiv G สุดยอดรถประหยัดน้ำมันน็อตเนิร์ดไม่มีขยับ เดิมขายอยู่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ไลท์นี้ไม่ขายแล้ว เอาไปเลย สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทต่อเลย New Vios เครื่องใหม่แล้วนะครับ เครื่องฝาขาวแล้ว แม็กใหม่ยางใหม่ไปด้วย เดิมขายอยู่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ไลท์เนี่ยเอาไป สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน พอไอเนี่ยว้าวแน่นอน Highlander ใครอยากเอาไปใช้ต่างจังหวัด ไม่แสนห้าหมื่นโล เพจเพจไม่มีแกบในพลาสติกยังอยู่เลย สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ต่อเลย คันนี้หน้าหมูแล้ว ไม่สามหมื่นห้าพันโล เดิมขายอยู่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เอาไป สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทพอ วันนี้เอาแค่ แปด คัน ฝากกดไลค์กดติดตามเราไว้นะครับ ผมบอกนะครับ ตื่นเต้นอย่างนี้ต่อไปนี้มีทุกวัน